อ่ะสวัสดีครับมาเจอกับออเติร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสมดุลของอนุภาคนะครับ ยังเป็นเรื่องง่ายๆ และแต่เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็น basic concept เลยของการหาเรื่องในในเรื่องระบบแรง แล้วก็เป็นเรื่องของสมดุล เรื่องของสมดุลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญต้องบอกว่าสำคัญที่สุดแล้วในเรื่องของ Statics นะครับ มันคือเรื่องที่บอกว่า ซิกมา F เท่ากับศูนย์หรือซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์นั่นแหละ คือวัตถุที่มีแรงกระทำแล้วยังอยู่ในสมดุลอยู่ นั่นคือเรื่องสำคัญนะของพวกเราที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปเล่าถึงโจทย์ข้อนี้นะ โจทย์ข้อนี้อาจารย์เคยเอาไปออกเป็นข้อสอบนะครับ แต่ไม่ใช่ข้อสอบ midterm นะ เป็นข้อสอบเก็บคะแนนนะครับ ซึ่งระดับของข้อสอบข้อนี้เนี่ย ถ้ามีระดับหนึ่งจนถึงสิบนะ อาจารย์จะให้อยู่ประมาณสัก สอง สาม ประมาณนี้ เพราะมันไม่ได้ยากอะไร บางทีอาจจะไปถึงหนึ่งด้วยซ้ำไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ไม่มีความซับซ้อนใดๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่มาฟังตอนนี้ข้อนี้เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราเห็นโจทย์ตรงนี้แล้วเนี่ย ที่เราเห็นบนบนสไลด์แล้วเนี่ย เราน่าจะ pause วิดีโอแล้วทำไปก่อน ลองดูมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพาทำว่าเราทำได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค ก่อนที่จะไปดูนะครับ อาจารย์ขอนะครับให้เราช่วยกดแชร์หน่อยนะครับ การแชร์เนี่ยมันเป็นการที่จะส่งต่อความรู้นะ เหมือนสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน มันก็อยู่ที่พวกเราจะแชร์นะครับ แชร์ออกไป ถ้าเกิดยิ่งแชร์มาก มีคนดูมากขึ้นนะครับมันก็มีประโยชน์มากขึ้นในการทำคอนเทนต์เหล่านี้ ถ้าเกิดทำไปแล้วไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับใคร การทำคอนเทนต์มันอาจจะใช้พลังงานเยอะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำเยอะนะครับ เราต้องเตรียมตัวนะ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คอนเทนต์แบบไหนนะครับ อยากได้โจทย์ลักษณะแบบไหนก็บอกนะครับ แต่อย่างน้อยช่วยกันกดแชร์นะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะ การกดกดไลค์ก็ดีนะครับ หรือการกด unlike ก็ดี ก็เป็นตัวเพื่อที่จะบอกว่าคลิปนั้นอ่ะ มันดีมันมีคุณภาพบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างละอย่างก่อนอื่นไปกดแชร์ก่อนนะครับ ช่วยกันกดแชร์ก่อนนะครับ อ่ากดแชร์แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูนะว่าโจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงอะไร มาเริ่มเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่โจทย์เลย โจทย์เขาบอกว่าจากรูปนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยมีจำนวนแรงทั้งหมดอยู่สี่แรง ก็คือแรง A แรง B แรง C แรง D กระทำนะครับ กระทำเข้าไปในทิศทางที่เขาแสดงให้เห็นนี่แหละนะ กระทำเข้าไป อ่า แบบนี้ หลังจากนั้นเขาบอกว่า เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ ตัวนี้ อ่าเขาบอกว่า เอฟ เอ ให้มา ห้า กิโลนิวตันนะ แล้วก็ เอฟ ดี ให้มา หก กิโลนิวตันอ่ะเราใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย เอฟ เอ เท่ากับ ห้า กิโลนิวตัน เอฟ ดี นะ เอฟ ดี เอฟ ดี ตัวนี้นะ เอฟ ดี ตัวนี้ไม่ใช่ เอฟ บี นะครับ เอฟ ดี เนี่ยให้มาเท่ากับ หก กิโลนิวตันอ่าเพราะฉะนั้นจงคำนวณหาแรงที่เหลืออ่า เอฟ บี เอฟ ซี นะอ่าลักษณะที่มันเกิดขึ้น คือเขาสนใจตัวนี้ละว่าเท่ากับอะไร เอฟ ซี เท่ากับอะไรนะครับอ่าโดยทิศทางของแรงเป็นไปตามที่แสดงในรูปนะครับอาอาจารย์แนะนำต่อนะ อาจารย์ใจดีมากนะ ในการออกข้อสอบ ใช้เรื่องสมดุลของอนุภาคนะครับ สังเกตว่าสัดส่วนด้านโจทย์ให้มาแล้วตรงนี้นะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์อาอาจจะไม่มีคนบอกเรานะ แต่อาจารย์ใจดีนะครับ เวลาออกข้อสอบกลัวทำไม่ได้ไง ก็เลยต้อง guideline ไปให้นะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะทำสำหรับโจทย์แบบนี้นะอ่าเราต้องคิดก่อนว่าอ่าลักษณะของโจทย์มันวิ่งเข้ามาเนาะอืมวิ่งเข้ามาตัดกันที่จุดเดียวนะครับ พอเมื่อไหร่แรงทุกแรงวิ่งเข้ามาตัดที่จุดเดียวเนี่ย ให้คิดถึงเรื่องของอนุภาคเป็นหลักนะครับ อนุภาค อนุภาคมันเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับอ่าทุกแรงวิ่งเข้ามาตัดที่อนุภาค เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ โจทย์อาจจะบอกเพิ่มว่าโครงสร้างตัวนี้หรือชิ้นส่วนตรงนี้อยู่ในสมดุลนะ ถ้าบอกมาอย่างนี้ยิ่งทำให้เราชัดเจนมากขึ้นว่ามันจะต้องใช้เรื่องของสมดุลของอนุภาค พอเรารู้ว่าสมดุลของอนุภาค สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวสมองของเราเลยก็คือเรื่องนี้มันต้องใช้เรื่องของซิกมา F เท่ากับศูนย์ทันทีเลยนะครับซิกมา F เท่ากับศูนย์และในอนุภาคจะไม่มีโมเมนต์เกิดขึ้นนะครับ ไม่มี no moment อ่าไม่มีนะครับโมเมนต์จะไม่มีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาพิจารณาไอ้เรื่องซิกมาโมเมนต์อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีแค่ซิกมา F และตัวนี้มันอยู่ใน สอง มิติ มันก็จะมีแค่ซิกมาไว้ซิกมา fx เท่ากับศูนย์แล้วก็ซิกมา fy เท่ากับศูนย์แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองอ่ะก่อนอื่นสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการแตกมันเข้าไปในแกน เราอาจจะเขียนเป็นแบบ Cartesian Vector ก็ได้ Cartesian Vector คืออะไรก็คือเขียนในรูปแบบของ I J K นะครับ แต่อันนี้เป็น สอง มิติมันก็จะมีแค่ I กับ J แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาทุกตัวเนี่ยมาเขียนแล้วเราเดี๋ยวจะเห็นเป็นสมการเกิดขึ้นนะอ่ะอาจารย์ solution ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ ของเรา จะเท่ากับอะไร เขียนว่าให้มันเป็นเวกเตอร์ ลักษณะของเวกเตอร์ก็คือแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอย่อรูปตัวเองลงไปอ่ะ ปุ๊บ อ่ะ เอฟ เอ นะครับ ที่เราเห็นนะครับ เอฟ เอ เนี่ย เขียนใน Cartesian vector มันจะก็จะติดในรูปของ I กับ J นะครับ อ่า I กับ J ถ้าเราจำได้มันคือ unit vector ที่บอกทิศทางนะ unit vector ที่บอกทิศทางตามแกนนะครับ ถ้าเรายังไม่เข้าใจเรื่อง unit vector ก็ต้องไปกลับไปดูก่อนว่ามันคืออะไร unit vector แล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้วเนาะ ยังไม่เข้าใจกลับไปดูที่คลิปวิดีโอนะครับ อ่า มาดูต่อ เอฟ เอ เอฟ เอ คือตัวนี้นะครับ เอฟ เอ คือตัวนี้ ทีนี้ เอฟ เอ ตัวนี้เราก็จะแตกเข้าแกน อ่า ทีนี้อาจารย์ขอเขียนรูปใหม่นะครับ เขียนรูปใหม่ อ่า เอาแกนตัวนี้แหละเหมือนเดิม เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แกนแบบนี้นะครับ อ่า มี อ่า เอฟ เอ ตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านของมันตรงเนี้ย ที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะครับ อ่า มันก็คือ สาม สี่ ถ้าพีทาโกรัสปุ๊บ ถ้าเป็นแบบนี้ สาม สี่ ตุ๊บ ตรงนี้ก็ต้อง ห้า ทันทีนะครับ อ่า เพราะตรงนี้มันจะเป็นมุมฉากเนาะ อ่า สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น ไอ้ตัว เอฟ เอ เขาให้มาแล้วว่ามันเท่ากับ ห้า กิโลนิวตัน กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นเราแตกเข้าแกน ปึ๊บ แตกเข้าแกน อ่า มันก็จะได้เป็น เอฟ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ ลบ ดูทิศทางนะครับ ดูทิศทางนะ ลบ ในวงเล็บ อ่า สี่ส่วนห้า คูณด้วย ห้า อ่า สี่ส่วนห้าคูณด้วย ห้า โอเคนะ นี่คือการแตกนะครับ สี่ส่วนห้าคูณด้วย ห้า ส่วน เอฟ เอ วาย อ่ะ จะเท่ากับ เอฟ เอ วาย จะเท่ากับ ลบเหมือนกัน เอาสัดส่วนด้านก่อน สัดส่วนด้านคือ สามส่วนห้า คูณด้วย ห้า อ่า พอคูณแบบนี้มันก็ตัดกันสิครับ อ่า ซูมเข้าไปก่อน ตัด ตัด เหลือเท่ากับ ลบสี่ อันนี้ก็ตัด ตัด เหลือเท่ากับลบห้า อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะเอามาเติมตรงนี้ได้นะครับ นี่คือ เอฟ เอ เอ็กซ์ ก็ต้องเอามาเติมตรงนี้ เอฟ เอ วาย ก็ต้องเอามาเติมตรงนี้นะครับ แบบนี้ อ่ะ ก็จะได้เป็น ลบสี่อ่า อันนี้ ลบสามอ่าเห็นไหมครับ ได้แบบนี้นะอ่าต่อไป อันนี้เราได้ เอฟ เอ แล้ว ต่อไปได้ขอเอา เอฟ บี นะครับ ไล่เลย เอ บี ซี แล้วกันนะครับ เอ บี ซี ทีนี้ เอฟ บี ของเรานะ เอฟ บี ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ บี อ่า ขยับมา อาจารย์แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยแล้วกันนะ หรือจริงๆเราจะทำอยู่ในชิ้น ชิ้นเดียวตรงนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวจะงงนะ ไม่งั้นถ้าเกิดอาจารย์เขียนอาจารย์ก็จะเขียนแบบนี้เนาะ แล้วก็แตกเข้ามานะครับ แตกเข้ามา ทำเหมือนกันอะแต่มันจะซ้อนกันจน จนพวกเราจะงงนะ อาจารย์ก็จะแยกออกนะครับ จะแยกออกเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะ เอฟ บี ปึ๊บ อ่า อันนี้คือ เอฟ บี นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็เลยให้มันติดนะ อ่า เอฟ บี ตรงนี้ เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ให้มันติดค่าเป็น เอฟ บี ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะเราไม่รู้ค่า เพราะมันต้องการให้เราหา แต่เขาให้สัดส่วนด้านตัวนี้ออกมา ก็คือตรงนี้นะ สัดส่วนด้านตัวนี้ครับ เอามาใส่ สาม สี่ ห้า แน่นอน มุมนี้มุมฉาก พีทาโกรัสชัดเจนนะครับ เราก็แตกมันเข้าแกนนะครับ เอาสีน้ำเงินแล้วกัน ตัวนี้ก็จะได้เป็น เอฟ บี วาย เอ้ย เอฟ บี เอ็กซ์ สิ อ่า เอฟ บี เอ็กซ์ จะเท่ากับ เอ่อ สี่ส่วนห้า เอฟ บี อ่า แล้วอันนี้ก็แตก อ่า ได้เป็น เอฟ บี วาย เท่ากับ สามส่วนห้า เอฟ บี อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้อาจารย์ได้ตัวนี้ออกมา แล้วทิศทางเป็นบวกหมดเลยนะ อาจารย์ก็จะเอามา เอฟ เอ็กซ์ มาใส่ตรง I เอฟ วาย เอามาใส่ตรง J นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ สี่ส่วนห้า เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เออ ส่วนด้วย บวกด้วย สามส่วนห้า เอฟ บี เจ อ่า เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยหนึ่งตัวมันก็เป็นคือ unknown ที่เราไม่ทราบค่านะ ตรงนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นไปต่อครับ ไปต่อที่ เอฟ ซี เอฟ ซี เขาให้มาไหมอ่า เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ให้มา ก็คือสิ่งที่เราจะต้องหานั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องหา อาจารย์ขอ move ตัวนี้ขยับออกก่อนเนาะ มันจะได้ไม่สับสนนะ อ่า ปึ๊บ อ่า มาไว้ตรงนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นี่ง่ายที่สุดไม่ต้องเขียนเลยก็ได้นะครับ อ่า เอฟ ซี คือมันวิ่งไปทิศทางนี้อยู่ในแนวแกน x เพราะฉะนั้นมันต้องมีค่าติดลบนะครับ นี่มัน มันวิ่งอย่างนี้นะครับ อ่ะวิ่งไปด้านนี้นะครับ มันต้องติดลบนะ ติดลบ เอฟ ซี อยู่ในแกน x ใช่ไหมมันก็จะเป็นติดลบ เอฟ ซี ไอ นะ อ่าติดลบ เอฟ ซี ไอ นั่นเอง โอเค เราอาจจะใส่เข้าไปบวกด้วยศูนย์ J ก็ได้อ่ะอ่าแบบนี้ให้มันครบครบครบอ่ะเออเดี๋ยวมันจะมี I แล้วไม่มี J มันก็จะขาดเพื่อนนะ ส่วน เอฟ ดี ก็หมูหมูนะครับ ง่ายๆนะ ตัวนี้ เอฟ ดี เขาบอกมาแล้ว หก กิโลนิวตัน ทิศทางลงมาแบบนี้แสดงว่ามันก็จะคล้ายๆ เอฟ ซี นะอ่ามันจะเท่ากับ ศูนย์ I ก็ก็แนวแกน I มันไม่มีอ่ะมันอยู่ในแค่ J อย่างเดียวนะ อยู่ในทิศทาง J อย่างเดียว ลบด้วยอ่าลบด้วย หก J แบบนี้นะครับอ่าหวังว่าจะไม่งงนะครับ หวังว่าจะไม่งง ตอนนี้เราได้หมดทุกตัวแล้วนะ ได้หมดทุกตัว เพราะฉะนั้นชุดนี้มันก็คือ F อ่า sigma F อ่ามันคือ F อะไร เอฟ เอ็กซ์ นะ ชุดนี้คือ Fy นะครับ อันนี้คือ fx แยกเป็นแต่ละตัว fy แต่ละตัว เพราะฉะนั้นสมดุลของมันนะครับ ก็ใช้สมการ fx sigma fx sigma fy เท่ากับศูนย์นะลองมาเขียนดูนะ sigma fx เท่ากับศูนย์ทิศทางไปด้านนี้เป็นบวกนะ มีอะไรบ้าง มีอาจารย์ดึงมาเลยลบสี่นะครับ บวกด้วย สี่ส่วนห้า เอฟ บี อ่า แล้วก็ลบ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ศูนย์ ทุกตัวตรงนี้รวมกัน มันจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ถ้ามันอยู่ใน static หรืออยู่ในสมดุลนะครับ อยู่ในสมดุล มันจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์อ่าก็มันไม่เคลื่อนตามตามแนวแกน x มันไม่เคลื่อนนะครับ ตามแนวแกน y มันก็ต้องไม่เคลื่อน ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ให้ทิศทางขึ้นเป็นบวก มีอะไรบ้าง เราก็มาจับตรงนี้เลยครับ นี่ นี่ เอามาให้หมดนะครับ มีลบสามนะครับ บวกด้วยสามส่วนห้า เอฟ บี นะครับ แล้วก็ลบด้วยหกนะครับ ลบด้วยหกเท่ากับศูนย์นะครับ ลบด้วยหกเท่ากับศูนย์อ่าเขียนศูนย์ใหม่ดีๆอ่าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นสมการที่หนึ่งนั่นเองนะครับ สมการที่หนึ่งของเรา แล้วก็ชุดข้างล่างก็เป็นสมการที่สอง แต่เราเห็นชัดเจนว่า ตัวที่สองเนี่ย สมการที่สองเนี่ย เป็นไงครับ มันสามารถแก้ได้เลยนะครับ แก้ได้เลยก็มันติดตัวแปรตัวเดียวนะครับ เราจัดการแก้เลยนะครับ เราก็แก้มือก็ได้นะครับ สองตัวนี้รวมกันก็ได้ลบเก้านะครับ เพราะฉะนั้น FB ของอาจารย์จากสมการที่สองนะ จากสมการที่สอง FB ของอาจารย์ก็จะได้เท่ากับ อาจารย์ได้ลบเก้าก็ย้ายมาฝั่งขวาได้บวกเก้านะครับ แล้วก็คูณด้วยห้าส่วนด้วยสามนะ แบบนี้ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เก้า ได้เท่ากับ สิบห้า กิโลนิวตันนั่นเองอ่า FB ของอาจารย์ เท่ากับ สิบห้า กิโลนิวตัน อ่า แค่นี้ก็ได้ ก็ได้ solution มาตัวหนึ่งละ เออ answer ของอาจารย์ คำตอบของอาจารย์ตัวแรก FB อาจารย์จบแล้วนะครับ ได้ สิบห้า กิโลนิวตัน หลังจากนั้นเอาไปทำอะไร อ่า เอา สิบห้า กิโลนิวตันเนี่ย ไปแทนในสมการที่หนึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะมาแทนในตรงนี้นะครับ มันก็จะแก้หา เอฟ ซี ตัวนี้ได้ อ่ะ แทนเลยครับ จะได้จบตัวนี้นะครับ อาจารย์แทนนะ แทน FB ในสมการที่หนึ่งก็ได้ลบ C อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีเขียว ลบ C บวกด้วย สี่ ส่วน ห้า คูณด้วย FB FB ตัวนี้นะครับ เอามาแทนเข้าไป แทนเข้าไปก็จะได้เป็น สิบห้า นะครับ ลบ FC เท่ากับ ศูนย์ นะ หลังจากนั้นมาแก้ตัวนี้นะครับ ตัดก่อน ห้า ห้า สาม สาม สี่ สิบสอง อ่ะ สิบสอง สิบสอง ลบ สี่ นะครับ สิบสอง ลบ สี่ ก็ได้ แปด นะครับ ได้ แปด ได้ แปด แปด อาจารย์ย้ายตัวนี้ไปด้านนี้ก็กลายเป็นบวกก็ได้เท่ากับ FC FC เท่ากับ แปด กิโลนิวตัน เรียบร้อยนะครับ สองอัน อ่ะ ได้กระบวนการอย่างนี้ออกมาก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ คำตอบของเราก็คือ FB ของเราเนี่ยเท่ากับ สิบห้า นะครับ แกะแกะแกะอ่า สิบห้า FC เท่ากับ แปด อ่า นี่คือคำตอบที่เราต้องการ กิโลนิวตัน ใส่หน่วยไปด้วยนะ ใส่หน่วยไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จากโจทย์ที่เราคิดว่า มันยากๆนะครับ จริงๆแล้วกระบวนการต่างๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ได้ อย่างรวดเร็วจริงๆ ถ้าไม่ได้สอนไปด้วยหรือคุยกันไปด้วยนะครับ อาจจะทำภายใน สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ หรือบางคนเนี่ยมีวิธีการทำที่เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับใครที่สามารถทำด้วยตัวเองได้ก็ ดีใจด้วยนะครับแสดงว่าเรามีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วแต่ที่อาจารย์บอกถ้าระดับหนึ่งถึงสิบนะโจทย์ข้อนี้อาจารย์ไว้ที่สองที่สามหรือไม่ไม่เกินนั้นนะครับไม่เกินนั้นตั้งแต่หนึ่งจนถึงสามระดับนะครับความความยากนะครับไม่ได้ยากอะไร ถ้าใครทำได้แล้วเยี่ยมเลยนะครับ ไลค์เลยนะครับกดไลค์ให้เลยส่วนคนที่ยังทำไม่ได้ลองพยายามทำด้วยตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับน่าจะทำได้แล้วล่ะหลังจากที่ดูการอธิบายนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปวิดีโอถ้ามันมีประโยชน์ อาจารย์ก็ขอให้เราช่วยกันแชร์นะครับออกไปเพื่อที่ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์พยายามที่จะถ่ายทอดนะครับจะได้ไปสู่คนอื่นด้วยนะครับจะได้รับประโยชน์ไปพร้อมๆก่อนปันไปทั่วกันนะครับแล้วก็จะได้ เป็นกำลังใจกับผู้ที่ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะจะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ